สวนทุเรียนพร้อมบ้าน น่าอยู่มากครับท่านผู้ชมครับ ร่มรื่นเลยทีเดียว นี่ครับ สามไร่ สิบแปด ตารางวาโฉนดนะครับ อ่า มีทุเรียนมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ต้น เป็นหมอนทองนะครับ แปด ปี เก้าสิบ ต้น พวงมณี ยี่สิบ ต้นนะครับ บ้านพักหนึ่งหลัง สไตล์โมเดิร์นใหม่ๆ น่าอยู่เลยครับ ขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะครับ ด้านข้างมีพื้นที่จอดรถนะครับ ใช้น้ำจากคลองธรรมชาตินะครับ คลองเซานะครับ ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์ ห่างจากถนนลาดยาง สองร้อย เมตรนะครับ นี่ทางเข้ามานะครับ ลักษณะที่ดินเป็นหลังเต่า นี่คลองนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ พื้นที่ข้างเคียงเป็นสวนผลไม้ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวนะครับ บรรยากาศเงียบสงบ แต่ไม่สงัดนะครับ ไม่วุ่นวาย เหมาะแก่การพักผ่อน ห่างจากถนนสุขุมวิทประมาณ สิบสอง กิโลเมตร เดินทางสะดวกนะครับ พิกัดตำบลเขาแก้ว อำเภอท่าใหม่ จันทบุรี ขายยกแปลง สี่ล้านหกแสนบาทนะครับ นี่ครับ บ้านสวน ของจริงเลยครับท่านผู้ชมครับ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ใครอยากหลีกหนีความแออัดยัดเยียดนะครับ ในเมืองหลวงนะครับ คนในพื้นที่นะครับ อยากมีบ้านสวนนะครับ ก็แปลงนี้ตอบโจทย์นะครับ อยากหลีกหนีฝุ่น พี เอ็ม นะครับ อยากมีบ้านสวนไว้ชาร์จแบตเตอรี่ ไว้ฟอกปอดเสาร์อาทิตย์ไปพักผ่อนนะครับ นี่ครับ เขาแก้วนะครับ ท่าใหม่ จันทบุรี ขับรถแป๊บเดียวนะครับ จากในเมืองหรือปริมณฑลนะครับ สี่ล้านหกต่อรองได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม